ได้ร่วมกัน จับกุมนะครับเครือข่ายกระทำความผิดที่เกี่ยวกับการฉ้อโกงประชาชนนะครับในการ ทำเอกสารนะครับ ปลอมขึ้นมาเพื่อหลอกลวงประชาชนในการที่จะล็อกเลขนะฮะและให้ผู้คนหลงเชื่อแล้วโอนเงินเข้าบัญชีนะครับ อุปกรณ์ในการช่วยการดำรงชีพนะครับ ท่านรู้สึกว่าท่านจะทำผิดมาแล้วเนี่ยประมาณ 20 ปี นะ20 ปีนะครับ เอกสารเราสามารถที่ยึดได้นะครับก็คือเอกสารทั้งหมดจะคล้ายคลึงกันครับมีการปลอมสัญลักษณ์นะครับของกองสลากนะครับใช้ชื่อของกองสลากนะครับแอบอ้างตำแหน่งเจ้าที่ระดับสูงของกองสลากกระบวนการนี้ก็จะมีทั่วไป นะครับทั่วไปนะครับมูลค่านะครับต่อเดือนที่เขารายได้ที่เขาได้ต่อเดือนเนี่ยเฉลี่ยแล้วยังไม่หักต้นทุนในประมาณ100,000 100,000 ลองคำนวณดูฮะ20 ปีเป็นมูลค่าเท่าไหร่ นะครับ
กล่าวโทษมาจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเมื่อประมาณปี 2555 นะว่า สำนักงาน สลากได้รับความเดือดร้อนจากกรณีมีประชาชนเนี่ย ได้รับจดหมายหลอกลวงว่า มีการ
ขอให้ ทุกท่านอย่าหลงเชื่อนะครับ กับสิ่งนี้เพราะว่า เป็นการหลอกลวงทั้งสิ้นนะครับ และก็ เป็นการแอบอ้างนะครับกับ สิ่งที่ไม่ถูกต้องนะฮะสิ่งที่ไม่ใช่ความเป็นความจริงนะฮะก็ขอฝากท่านทุกคนและก็ ประชาชนทุกท่าน นะครับอย่าได้หลงเชื่อแล้วก็ขอ ร้องบุคคลที่จะทำเรื่องนี้ต่อไปห้ามไม่ให้ทำอีกนะครับเพราะว่าเป็นความผิดอย่างร้ายแรง นะครับขอ นะครับก็ขอให้ท่าน ได้ฟังนะฮะและก็ได้ทราบตรงนี้และก็ท่านไหนที่โทรเข้ามาก็จะ ให้เลขนะฮะให้เลขหวานเลขให้ครบทั้งหมด100ตัวนะฮะให้ครบ แล้วก็ฝากให้ท่านแทงเผื่อนะครับท่านจะแทงเผื่อคนละ500 บาทคนละ 1,000 บาทนะ ตามขั้นตอนนะครับเวลาถูกแล้วก็ต้องจ่ายตามที่คุยกันไว้ นะฮะ ครับให้มากเหมือนกัน
ไม่เท่าไหร่เท่าที่เคยได้มาที่โอนกลับมาเท่าไหร่อ่ะเขาบอกไหมคะว่าเขาถูกจากเลขจากพี่
ครับ เขาไม่บอกว่าถูกเท่าไหร่หรอกแต่ว่าถ้าเราขอไปเขาก็ให้
ให้เท่าไหร่
เท่าไหร่สูงสุดเท่าไหร่
สูงสุดปริมาณ
ก็เคยมีฮะ 4-5 หมื่นเนี่ย
แล้ว